ที่แล้วเราพบกับผู้ที่เป็นเจ้าของนะฮะสูตรยาจีนนะฮะแพทย์แผนจีนนะครับนั่นคือคุณหมอนรงค์พุ่มโพงามแล้วสำหรับเบรกนี้ครับช่วงนี้เรามาพบกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอหรือยาน้ำสมุนไพรของคุณหมอนรงค์นะฮะ วันนี้ครับตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่แล้วแต่ผมอยากจะเท้าความให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะสำหรับบุคคลท่านนี้นะครับที่มาเล่าประสบการณ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอนรงค์พุ่มโพงามอดีตท่านนะฮะเป็นเจ้าของค่ายเพลงเปิดฟ้าโปรโมชั่นนะฮะเป็นเจ้าของ บทเพลงนะฮะลำเชิดชูศีลธรรมนะฮะมากมายเลยนะฮะแหล่พุทธประวัติต่างๆนะครับแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของบทเพลงที่ท่านแต่งไม่ว่าจะเป็น Love You ประเทศไทยนะฮะหรือเพลงที่กำลังโด่งดังในปัจจุบันนี้ก็คือบทเพลงขอพรหลวงพ่อแล้วก็ Love You ประเทศไทยหัวลักเสียมด้วยที่กำลังดังอยู่ตามสถานีต่างๆนะฮะ และอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าแถวแถวย่านรังสิตไม่มีใครไม่รู้จัก คนคนนี้เพราะร้านนี้ดังมากๆนั่นคือร้านตัดเย็บเสื้อผ้าคิดคิดบูติกนะครับปัจจุบันนี้นะครับท่านเป็นเจ้าของศูนย์ขยายงานที่ย่านรังสิตครับตัวจริงเสียงจริงท่านอยู่ที่นี่แล้วใช้ยาน้ำสมุนไพรของคุณหมอผลิตภัณฑ์ของคุณหมอดีอย่างไรวันนี้มีคำตอบให้ที่นี่ครับพบกับเขาได้เลยครับอาจารย์คิดธรรมขันธ์หรือคุณคงคิดทยราชนั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเห็นบอกว่าอาจารย์ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีปัญหามากมายเลยแต่เดี๋ยวค่อยไปถามนะครับว่ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอะไรบ้างอาจารย์ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับอายุห้าสิบเอ็ดปีพอดีครับ
ห้าสิบเอ็ดปีพอดีเป๊ะเลย
ครับ ปีศูนย์สองครับ
กับปีศูนย์สองอาจารย์เป็นคนที่ไหนครับภูมิลำเนา
เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อุบลราชธานีแต่เข้ามาทำมาหากินที่กรุงเทพ
เป็นเจ้าของร้านตัดผ้าครับ
ร้านตัดผ้าคิดคิดบูติกนี่เอง
ครับผม
ที่พูดไปนี้นะครับไม่ผิดไม่เพี้ยนนะอาจารย์นะ
ครับ ไม่เพี้ยน
นะครับอาจารย์ก่อนหน้านั้นนี่เป็นโรคอะไรอยู่ครับ
โอ้เป็นโรคหัวใจครับ
หัวใจ อะไรอีก
ริสดวง
ริดสีดวงทวาร
เข่าเสื่อม
เข่าเสื่อมอุ้ย
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้
ไมเกรน
ไมเกรน
ความดันต่ำ
โอ้ย โอ้โหความดันต่ำเจ็ดแปดแล้ว
ครับประมาณนี้
ประมาณนี้
ไขมันสูง
ไขมันสูงโอ้โห แล้วอยู่ได้ยังไงครับอาจารย์
ก็รักษาตัวครับ
เมื่อก่อนนี้รักษาอย่างไรโรคแล้วเป็นมากี่ปีครับที่พูดถึงเป็นมากี่ปี
รักษาที่โรงพยาบาลครับ ก็ สิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีเมื่อก่อนรักษาที่โรงพยาบาล
ก็ ครับผมก็กินยาโรงพยาบาลมา
ยาแผนปัจจุบัน
ครับผมก็อยู่ได้ครับ
ครับอยู่ได้รักษากันอาการตามอาการขึ้นมา
ตามอาการ
แล้วเป็นยังไงครับตอนที่รักษาสิบกว่าปีนี่มันไม่หายขาดเลยเหรอ
ก็ดีขึ้นบ้าง ก็แย่ลงบ้างตามที่ภาวะงานที่เราทำอยู่เราพักผ่อนได้น้อยโรคก็กำเริบ
ครับ ครับ ครับ
เราพักผ่อนมากก็ดีขึ้น
อืม
แต่โรคหลายโรคที่โรงพยาบาลก็ทำให้เรามีชีวิตที่อยู่ได้นะก็ดีขึ้น
ครับมันหมายถึงว่าตัวยาแผนปัจจุบันที่เรารักษามันก็ยืดอายุมาตลอด
ก็ก็สามารถที่ดูแล ครับผม
นะครับแต่เนื่องจากว่าฟังดูแล้วประวัตินี้เป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งนักแต่งเพลงเป็นทั้ง เจ้าของร้านตัดเย็บเสื้อผ้าบอกว่าย่านใหญ่ที่สุดงานหนักมากๆก็เลยพักผ่อนน้อย
ครับ งานมันหนักเพราะพักผ่อนน้อยเพราะว่าเวลางานมันเข้ามาเยอะๆนี่เราต้องทำทั้งกลางวันกลางคืน
ครับ ครับ
ทำให้ร่างกายของเราบางทีมันมันมันพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็ทรุดลงครับ
พักผ่อนไม่เพียงพอ โรคก็เลยเข้ามารุมเร้าอยู่ตลอดเวลา
ครับผม จากที่ริสดวงกับหัวใจต่อไปก็มีหลายๆโรคเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ เป็นความดันเป็นไขมันเป็นแรงต่างเข้ามาอาจารย์ผมผอมไม่น่าจะมีไขมัน
ครับ เออไขมันเนื่องจากไม่ได้ออกกำลังกายและไม่ได้นอนกลางคืนครับ
ครับเอาละนะฮะก่อนหน้านั้นรักษาตามโรงพยาบาลนะครับเป็นมาสิบกว่าปี
ครับ
ประมาณนั้นนะครับอาการก็คือหมายถึงประมาณทรงๆสุดๆทีนี้ตอนนั้นเนี่ยร่างกายบอกว่าแย่มากๆเนี่ยแย่ประมาณไหนครับอาจารย์
ครับ ก็เดินแทบจะไม่ได้ละแขนข้างขวานี่ชาทั้งแถบเลยอ่าครับ
แขนชาขาเดินไม่ได้เพราะว่าเป็นเป็นเข่า
ครับ คือคือพอไปได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่
เรื่องเข่า ไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสือ
ไม่ถึงครับผม
อ้าว เลาะก็รักษาตามอาการด้วยยาแผนปัจจุบันตลอดมา
ครับ
ทีนี้ทำอย่างไรไปยังไงไงมายังไงถึงได้มารู้จักกับตัวยาตัวนี้ของคุณหมอณรงค์พุ่มพวงงาม
คือมีคุณธานุชนกับคุณดานี่คือเจ้าของบริษัทเลิฟยูของเรานะครับ
ครับ ครับ
จาก เมื่อก่อนยังไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกันเลยเอาไปให้
ท่านมาตัดผ้า
ครับ
ท่านมาตัดผ้าแล้วก็เอาหัวลักเสียมมาแนะนำ
ครับ
ช่วงแรกก็ไม่ค่อยเชื่อนะ
ครับ
<laughs> ก็ออกก็มีแต่ขวดเปล่าๆถือมา
อืม
นะครับ ผม
ทำทำไมกล้าทานล่ะไม่เชื่อนี่ทำไมกล้าทานอาจารย์
อ๋อ ท่านก็มารับผ้ามารับที่ผมตัดผ้าเสร็จแล้วท่านก็บอกว่า
อ๋อเป็นเป็นลูกค้าร้านคิดคิดบูติกอยู่แล้ว
ครับผมเป็นลูกค้าตัดผ้า
อ๋อ
ใหม่ๆคือยังไม่รู้จักกันเราเราก็ไม่ค่อยเชื่อ
ไม่รู้จักกันเลย ครับ
อ่าก็มานำเสนอว่ามันดีอย่างนู้นอย่างนี้ผมก็โอ้กินก็กินมาเยอะแล้วยาโรงพยาบาลก็ไม่เห็นจะหายก็เลยไม่อยากจะเชื่อ
ครับ ครับ อืม
ทีนี้พอท่านบอกว่าเอาละท่านบอกว่า ผมอย่าเพิ่งเชื่อผมถ้าพูดอย่างนี้ก็เลยเชื่อ
ครับ ครับ
ถ้าบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อผม
ก็เลยเชื่อก็เลย ก็เลยลอง
ก็เลยลอง
แล้วลองแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็ แขนชานี่ก็เริ่มดีขึ้น
แขนชาเริ่มดีอ้าว
เริ่มดีขึ้นเห็นว่ามัน
ตอนนั้นก็ยังดื่มก็ยังทานคู่กับยาโรงพยาบาลอยู่
ครับ
นะฮะอ้าวแขนชาเริ่มดี มีอะไรอีกครับ
ทานไปหัวใจก็เริ่มดีขึ้น
หัวใจก็เริ่มดี
จากวันเป็นเดือนก็ทานมาเรื่อยๆจนครบสามเดือน
ครับ ครับ
ก็ไปบวชไปบวชพระก็ไปบวชเป็นพระ
เหมือนกับว่าทานไปอาการเริ่มจะดีขึ้น
ครับ เริ่มดีขึ้น
ก็เลยไปบวช
ไปบวชมา
ครับยังไงต่อ
จากนั้นมาก็ให้ แฟนให้คือแม่บ้านทาน
ครับ ครับ
ให้พี่น้องทาน
อืม
คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีผมก็สุขภาพดีทำงานได้เป็นปกติแขนชานี่ก็ปกติทุกวันนี้ครับ
ครับ ครับทุกวันนี้ปกติเหรอ
แล้วก็ ปกติ
ปกติ ปกติยังไงอาจารย์
ปกติก็คือมันสามารถทำงานได้โดยไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่เจ็บไม่ไม่ชา
แขนไม่ชา อาการที่พูดถึงในเรื่องของริดสีดวง
ริสสีดวงก็
ริดสีดวงนี่เป็นขนาดไหน
โอ้ก็ เยอะพอสมควรอยู่นะบานออกมาต้องยัดเข้านะ
มันเบิร์นเบิร์นบานยังไง มันบานเลยเหรอ
เออ เออมันต้องยัดเข้าเวลาเวลา
ต้องยัดเข้าเวลาเวลาขับถ่ายต้องยัดเข้า
ขับมีเลือดไหล
อ๋อนี่มีเซ็นเซอร์หรือเปล่านะ
ครับ
เวลาเวลาขับถ่ายมันออกมาแล้วต้องดันเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้หนักขนาดนั้นเลย
ครับ ครับ เออหนักสิต้องต้องยัดเข้าทุกครั้งเวลาถ่าย
ครับ แล้ว ทานกี่วันอาการดีขึ้น
ก็ประมาณถ้าริสสีดวงนี่มันมันหลายลูกนะแต่เราแขนชานี่ประมาณสองขวด
ครับ ครับ
นะครับ
ประมาณสองขวดอาการเริ่มดีขึ้น
ริสสีดวงนี่ประมาณ สองสาม เดือน
ครับ
นะครับ
ประมาณ สองสาม เดือนคือเรื่องของริดสีดวง
ครับ
ทวารนะฮะ
ครับ ส่วนโรคหัวใจนี่ก็ประมาณสามเดือน
โรคหัวใจ สามเดือน
ครับ
ตอนที่เป็นโรคหัวใจมันอาการเป็นยังไงครับมีลักษณะเป็นยังไง
มัน ช่วงแรกๆที่เริ่มเป็นที่แรกมันจะปวดหัว
ปวดหัว
ความเครียดนอนไม่หลับ
จากความเครียดนอนไม่หลับ
กินข้าวไม่ค่อยได้
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเพลียไม่มีเรี่ยวแรงและผอม
อืม ครับ
นะครับ จากนั้นมาก็ผ่านมาหลายปีก็มาเจ็บหัวใจเหมือนเข็มแทงทีแรกก็เป็นจิ๊ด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 
ครับ ครับ อืม
ก็คิดว่าธรรมดา
อาอาการอาการที่เป็นที่หัวใจ
ครับ
นะฮะ จิตจิตนึกว่าไม่เป็นอะไร
จิ๊ดจิ๊ด ครับ
ครับ
พอมากขึ้นก็เริ่มนอนไม่หลับ
ครับ
แล้วก็เจ็บจนแบบ เจ็บเป็น เขาเรียกว่าเจ็บเหมือนบีบเป็นหัวใจถูกบีบอะ
เหมือน อ๋อ เหมือนกันหนักขึ้นกว่าเก่า
เหนื่อยเดินขึ้นบันไดก็เหนื่อย
ครับ แล้วกี่วันที่บอกว่าตัวเองดีขึ้น ที่ทานยาตัวนี้ไป
หัว หัวใจเนี่ยประมาณ เริ่มมีเรี่ยวมีแรงนะก็ประมาณสิบ
ครับ
สิบวัน
ประมาณสิบวันคืออ่าหลังจากที่เหนื่อยๆอยู่
เจ็ดแปดวันถึงสิบวันเริ่มหายเหนื่อย
ครับ
นี่
อืม
ก็แข็งแรงขึ้น จากขวดแล้วขวดเหล้าขวดที่สองขวดที่สามขวดที่สี่ก็ เข้าสู่ภาวะที่ว่าเริ่มวิ่งได้
เริ่มวิ่งได้แล้วหัวล่ะหัวล่ะที่บอกว่าเป็นไมเกรน
ไม่เหนื่อยแล้ว หัว โอ้ก็ประมาณ
กี่กี่ขวดประมาณ
ก็ประมาณสองขวด
ประมาณสองขวดดีขึ้น
ครับ
วิ่งได้ทำอะไรได้ปัจจุบันนี่เอาละนะหลังจากที่ทานเข้ามาจนถึงปัจจุบันตอนนี้ร่างกายเป็นอย่างไรครับ
ผมคิดว่าผมปกตินะเหมือนธรรมดาเหมือนปกติเหมือนสมัยที่เราไม่ป่วย
เป็น ครับ ยังแข็งแรงอยู่
ยังแข็งแรงทำงานได้ปกติวิ่งออกกำลังกายได้วันละหลายกิโล
เหมือนกับตอนที่ยังไม่เจ็บ ครับ ครับ พูดอย่างนี้นะครับมันเหมือนกับอาจารย์จะโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่ามีอะไรจะพูดที่ที่ที่คือคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่อยากจะเชื่ออะไรง่ายๆเท่าไหร่นะฮะ บอกว่าดีบอกว่าหายบอกแล้วโทษนะฮะบอกว่าดีขึ้นบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคือมันมันมีอะไรที่จะทำให้
คืออยู่มาวันหนึ่งก็แม่บ้านบอกว่าคุณหายคุณร่างกายคุณแข็งแรงปกติไหม
ครับ ครับ
แม่บ้านบอกนะหรือหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมหน้าตาสดใสจริง
ครับ ครับ มัน ครับ
เราก็อยากจะพิสูจน์ว่าเอ๊ะมันจริงก็เลยไปที่โรงพยาบาล
ครับ ครับ
เขาก็ตรวจหลายโรคนะครับทุกโรคที่ที่เราเคยเป็นหรือไม่เคยเป็นตรวจสุขภาพประจำปีอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
ครับ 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 อืม
ก็มีใบรับรองแพทย์มานะนี่อันนี้คือ
ครับ ขอขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยครับ
ขอดูหน่อยอันมีทั้งเอกสารภาษาอังกฤษ
เป็นใบรับรองแพทย์จาก
อะไรต่างๆ
โรงพยาบาล
ครับ
แห่งหนึ่งนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับตรงนี้ก็ ทุกอย่าง นะฮะโอเค เห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ระบบเลือดระบบอะไรก็ปกตินะครับทุกวันนี้
กลับมาปกตินะฮะกลับมาปกติเอาละนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะนี่คือตัวอย่างนะฮะผู้ป่วยที่เคยป่วยอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมามากมายแล้วก็มาทดลองดื่มยาน้ำสมุนไพรหัวลักเซียมของคุณหมอนรงค์พุ่มโพงามนี่คือยืนยันแล้วก็การันตีเขาบอกว่าอย่างนั้นกับตัวเองก็เลยเอาตัวนี้ไปไปตรวจเพื่อที่จะให้คุณหมอดูว่าตัวเองแข็งแรงจริงหรือเปล่า
ครับ
เออก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับวันนี้จากวันนั้นถึงวันนี้อาการของอาจารย์นี่กลับมาปกติใช่ไหมครับ
ครับ
กลับมาปกติทุกวันนี้ก็ยังดื่มยาคุณหมออยู่ทานยาคุณหมออยู่
ก็ยังดื่มอยู่ครับก็ยังรับประทานยาอยู่เหมือนปกติครับ
อ่าโอเคแล้วก็ยาแผนปัจจุบัน
ครับไอ้แผนปัจจุบันไม่ได้รับประทานแล้ว
ตอนนี้ไม่ทานแล้วแต่ยังทานตัวนี้อยู่นะ
ทานตัวนี้อยู่
เอาละนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่ป่วยแล้วก็ได้มาแชร์ประสบการณ์มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่าดื่มยาน้ำสมุนไพรหัวลักเซียมของคุณหมอนรงค์พุ่มโพงามว่าดีอย่างไรนะครับสำหรับตัวเขาเองนะสุขภาพดีดีเฉพาะผู้ดื่มดีเฉพาะผู้ทานนะครับตัวนี้ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับอาจารย์คิดธรรมขันธ์หรือคงคิดไทยราชที่มาให้ ที่มาให้ประสบการณ์กับเรานะครับขอบคุณครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับในวันหน้าพบกันใหม่กับรายการเลิฟทีวีวันนี้ผมและอาจารย์คิดธรรมขันธ์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ